สวัสดีครับ โอเค วันนี้มาแนะนำนะครับ ก็คือในส่วนของการใช้อุปกรณ์ Anycast นะครับ เพื่อเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตวิธีการเชื่อมต่อกับระบบ Android นะครับ ก็คือที่ไม่มีฟังก์ชันพวกเกี่ยวกับเรื่องของการสะท้อนสัญญาณนะครับ เกี่ยวกับพวก Miracast นะครับ หรือ อุปกรณ์การต่างๆนะครับ ก็คือสำหรับ รุ่นรุ่นที่ไม่มีพวก การสะท้อนสัญญาณพวกนี้นะครับ เช่นตระกูล J นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นพวกตระกูล A แบบนี้ นะครับ ลูกค้าถามคนลูกลูกค้าหลายคนถามว่าแล้วสามารถจะใช้อุปกรณ์ Anycast ได้ไหมนะฮะ อันนี้ผมมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือที่ที่จะมาแนะนำก็คือเป็นฟังก์ชัน Wi-Fi อ่าเป็นเป็นฟังก์ชันของแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ อ่าให้คุณไปโหลดมานะครับ ก็คือชื่อ allconnect นะครับ ตัวนี้นะครับ allconnect นะครับ หลังจากที่คุณเชื่อมต่ออุปกรณ์ของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสำหรับระบบ Android นะครับ ก็คือใช้ โทรศัพท์ของคุณเชื่อมกับ Anycast นะครับ แล้วก็ใช้ Anycast เชื่อมกับเราเตอร์ของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะเห็นว่ากากบาทหายไปหมดแล้วนะครับ วิธีการ ใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็คือให้คุณกดเข้าไปที่เนี่ยฮะ allconnect กดเข้าไปเลยนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณเลือกสัญญาณที่เป็นตัวนี้ครับ การสะท้อนสัญญาณ Anycast เนี่ยฮะ ก็คือก็จะเป็นชื่อ Anycast ของคุณเลยนะฮะ เข้าไปครับ นะฮะนี้เนี่ยก็คือเนื่องจากว่าการใช้แอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบการสะท้อนสัญญาณที่มันจะเห็นทุกๆอย่างนะครับ ก็คือเวลาที่มือถือของคุณเนี่ย ไปโทรไปทีวีเนี่ยมันก็จะไม่เห็นทุกอย่าง แต่ว่าคุณต้องมาใช้พวกแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยในการเปิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกวิดีโอจาก YouTube นะครับ รูปภาพหรืออะไรต่างๆแล้วแต่เนี่ยคุณคุณต้องมาคุณต้องมาใช้จากแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะ ผมจะลองสาธิตนะครับ ก็คือวิธีการเปิด YouTube แล้วกันนะครับ ก็คือจากวิดีโอจาก อ่าจาก แอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็คือก็เข้าไปที่ออนไลน์ครับ ง่ายๆฮะ เล่นออนไลน์นะกด YouTube ครับ เดี๋ยวเรามาดูเรามาดูในส่วนของ การเล่นตัวนี้นะครับ ก็กด play ปกติ นะทีนี้การส่งสัญญาณไปนะครับ ก็คือให้คุณกดเนี่ยฮะ ไอตัว ลูกศรเนี่ยฮะ กดเข้าไปครับ อ่าแล้วก็เลื่อนลงมาครับ ก็คือให้ไปที่เนี่ยครับ allconnect ปึ๊บ นะฮะ ก็คือก็สัญญาณก็จะส่งไปนะครับ โอเคครับ อ่ะ มาที่เอาใหม่นะฮะ มาที่ Anycast ครับ แล้วก็มาที่ออนไลน์ของคุณครับ ไปที่ YouTube ครับ แล้วก็กด อันนี้ก็ได้นะฮะ กดนี้ฮะให้ตัว ลูกศรนะฮะแล้วก็มาที่ allconnect นะครับ มันก็จะ connect ไป มันก็ สามารถเล่นวิดีโอได้แล้วนะครับ โอเคอันนี้ลองทำกันดูนะฮะง่ายๆครับสำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้ เกี่ยวกับ Android นะครับก็คือฟังก์ชันต่างๆที่ไม่มีการฟังก์ชันสะท้อน สะท้อนภาพมากับเครื่องนะครับเช่นพวก Samsung J Samsung A ต่างๆก็สามารถใช้ แอปพลิเคชันนี้นะครับในการติดตั้งได้ลองเล่นดูนะครับครับผม
Watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in, and the